สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับช่องพริกไทยดำสปอยหนัง ซีรีส์ที่ไอจะมาสปอยในวันนี้นะคะ มีชื่อเรื่องว่า DoctorCha หรือว่าจะเรียกว่าคุณหมอชานั่นเอง เป็นเรื่องราวของแม่บ้านที่วางมือจากวงการแพทย์มานานเป็นเวลา ยี่สิบ ปี เธออุทิศทั้งชีวิตเพื่อดูแลครอบครัว ก่อนที่เธอจะมาทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ เธอเรียนจบแพทย์มาก่อนแล้วก็ตัดสินใจเดินออกจากเส้นทางสายอาชีพนี้ไป แต่แล้ววันหนึ่งหลังจากที่เธอตัดสินใจกลับไปทำงานในสายการแพทย์อีกครั้ง โดยเธอได้ตัดสินใจกลับมาเป็นแพทย์ประจำบ้านน้องใหม่ เรื่องราววุ่นวายต่างๆก็ได้เริ่มขึ้น เพราะไหนจะต้องพยายามปรับตัว และหาเส้นทางบนเส้นทางอาชีพที่เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ไม่คาดฝัน เกริ่นมาขนาดนี้ก็อยากดูกันแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นเราอย่ารอช้าไปรับฟังสปอยกันดีกว่าค่ะ ก่อนไปรับฟังอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอด้วยนะคะ เปิดเรื่องมานางเอกของเรานะคะ ชาจองซุก เธอเป็นภรรยาแม่บ้านเต็มตัวมา ยี่สิบ ปี วันนี้เธอได้แต่งตัวสวยเพื่อไปหาเพื่อนสนิทที่คลินิกเสริมความงาม ซึ่งเพื่อนของเธอนะคะ เป็นหมอและผู้อำนวยการอยู่ที่นั่น เพื่อนก็ได้ถามว่าแต่งจัดหนักขนาดนี้จะไปนัดดูตัวงั้นหรอ แต่สิ่งที่เติมเต็มแฟชั่นได้ก็คือหน้าตา ทำไมหน้าแกเป็นสภาพแบบนี้ล่ะ นางเอกก็ได้บ่นว่าฉันอุตส่าห์แต่งหน้ามาออกจะสวย เพื่อนก็ได้ออกมานั่งกินกาแฟกับเธอนะคะ และก็เตือนบอกว่าฉันบอกแกแล้วไงให้แกมาทำหน้าก่อนจะยิ่งแย่ แม่สามีแกอายุตั้งเจ็ดสิบ แต่เข้าคลินิกฉันบ่อยกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านอีกมั้ง แต่แบบว่าหน้าแกมันดูเหลืองๆ ตาแกนี่อย่างกับเป็นดีไซน์ นางเอกก็พยายามแก้ตัวบอกว่าฉันน่ะคงเหนื่อยมากเกินไป แล้วก็พยายามเปลี่ยนเรื่องคุยว่าแกไม่มีข่าวดีบ้างหรอ ไม่คิดจะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนหรือว่ามีสามีหรือไง เพื่อนก็แซวว่าที่แกล่ะ ได้ข่าวว่าแยกห้องกับสามีมาเป็นสิบปีแล้วนี่นา ถ้าจะขนาดนี้แกกลับมาเป็นสาวยังซิงได้สบายๆเลยนะ นางเอกก็ได้บอกว่าความรักระหว่างคู่สามีภรรยาเนี่ยไม่ได้ประคับประคองอยู่ได้ด้วยความสัมพันธ์ทางกายเท่านั้นนะ มันมีโลกที่ซับซ้อนเกินบรรยาย ซึ่งสาวโสดอย่างแกน่ะไม่เข้าใจด้วยซ้ำ จากนั้นเพื่อนก็ได้พานางเอกเนี่ยเข้าไปเลเซอร์หน้า ระหว่างที่ทำนะคะ เพื่อนก็ถามว่าไม่เสียดายใบประกอบวิชาแพทย์บ้างหรอ คนอื่นเขาจะเป็นจะตายที่ไม่ได้เป็นหมอ แต่ทำไมแกยอมทิ้งทักษะของตัวเองไปเป็นแม่บ้านเต็มตัวซะได้ นางเอกก็ได้บอกว่าฉันไม่เห็นจะเสียดายเลยสักนิด ในขณะที่แกขยันขันแข็งรักษาคนไข้และสร้างคลินิกเลิศๆ แกคิดว่าฉันนั่งเปื่อยอยู่ที่บ้านหรือไง ฉันคลอดลูกสองคนเลี้ยงดูแล้วก็ปั้นให้พวกแกเป็นผู้เป็นคน พอพูดจบนะคะนางเอกก็เดินเชิดเชิดเชิดออกจากคลินิกไป ระหว่างที่นางเอกนั่งรถเมล์กลับบ้านนะคะ ก็ได้มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะหมดสติอยู่ในรถ สถานการณ์นะคะ ตกอยู่ในความวุ่นวาย ทุกคนเนี่ยต่างเรียกถามหาหมอกันใหญ่ นางเอกก็เผลออุทานว่าฉันเป็นหมอนี่นา พอคนแถวนั้นได้ยินนะคะ ก็เลยเรียกให้เธอเนี่ยเข้ามาช่วย เนื่องจากเธอนะคะ ห่างหายจากวิชาแพทย์มานาน เธอจึงกระวนกระวายแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง สุดท้ายก็ให้ผู้คนบนรถนะคะ โทรเรียกรถฉุกเฉิน และบอกให้คนขับเนี่ยหยุดรถซะก่อน รถกู้ภัยก็ได้มารับนะคะ กู้ภัยก็ได้บอกว่าเราจะไปส่งตัวเขาเนี่ยที่โรงพยาบาลใกล้ๆ ถึงคุณจะไม่ใช่ญาติแต่ได้ยินว่าคุณเป็นหมอ รบกวนเนี่ยให้นางเอกไปกับเราได้ไหม นางเอกก็ไม่มีทางเลือกก็เลยขึ้นรถไป จังหวะนั้นนะคะ ผู้คนในรถนะคะ ก็ต่างพูดว่าป้าคนนั้นแปลกๆนะนางบอกว่าตัวเองเป็นหมอ แต่เห็นไหมว่ามือสั่นรัวต่อหน้าคนไข้เลย จังหวะนั้นนะคะ หมอคิมก็เดินมาได้ยิน เขาได้รีบเข้าไปช่วยและบอกผมเป็นศัลยแพทย์ ให้ผมขึ้นรถไปด้วยคน เหมือนอาการคนไข้จะไม่ดีขึ้นเลยนะคะ จะต้องมีการเจาะที่คอของเขา หมอคิมจึงรีบเข้าไปช่วยจัดการ สุดท้ายก็ทำให้คนไข้ผ่านในช่วงวิกฤตพอส่งโรงพยาบาลเรียบร้อย หมอคิมก็ได้บอกว่าคุณไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์ ปฏิบัติงานด้านการแพทย์เนี่ยมันผิดกฎหมายนะ เธอจึงพูดสวนว่าไม่รู้ว่าคุณจะเชื่อหรือเปล่า แต่ว่าฉันน่ะเป็นหมอจริงๆ ฉันน่ะหยุดทำงานมาเกิน ยี่สิบ ปีแล้ว พอเจอสถานการณ์แบบนี้เข้าไปหัวฉันก็ขาวโพลนไปหมดเลย ถึงยังไงวันนี้ก็เป็นวันที่ดีมากเลยค่ะ ที่คนไข้คนนั้นได้เจอกับคุณหมอคิม แล้วเธอก็พูดชมเขาไม่หยุดปาก ภาพก็ได้ตัดมาที่สามีของนางเอกนะคะ เขาเป็นถึงหัวหน้าในแผนกผ่าตัดประจำโรงพยาบาลของมหาลัยแห่งหนึ่ง เป็นชายหนุ่มผู้สมบูรณ์แบบทั้งในด้านการทำงาน และก็ชีวิตส่วนตัวตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน เขาได้แอบไปมีความสัมพันธ์ลับๆกับคุณหมอซึงฮี ลูกสาวของตระกูลใหญ่ที่เป็นเจ้าของโรงพยาบาลกว่า สิบสอง แห่งทั่วประเทศ แถมเธอยังเป็นรักแรกของเขาอีกด้วย โดยเธอได้เป็นศาสตราจารย์ด้านเวชศาสตร์ครอบครัว ซึ่งทั้งคู่เนี่ยได้เลิกลากันไปแล้ว ต่างคนต่างไปมีชีวิตครอบครัวเป็นของตัวเอง แต่ก็ยังมาแอบกินกันอยู่ได้ พอนางเอกกลับมาที่บ้านนะคะ แม่สามีก็ใช้ให้เธอเนี่ยทำน้ำดีท็อกให้ฉันสักแก้วสิ ไหนเธอจะต้องมาเตรียมทำกับข้าวให้กับสามีแล้วก็ลูกๆ หน้าที่ทำอาหารหรือว่างานบ้านนะคะนางเอกไม่เคยขาดตกบกพร่องใดๆ ลูกสาวก็รีบมาบ่นแม่ว่าทำไมแม่ยังไม่จ่ายค่าเรียนกวดวิชาศิลปะให้หนูอีกล่ะ ซึ่งท่านก็ได้บอกว่าแม่ลืม แม่จะรีบจัดการให้เร็วที่สุด เธอก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้หนูมีแข่งศิลปะ ถ้าชนะนะหนูอ่ะอาจจะเข้ามหาลัยมอฮันกุกได้ หรือว่ามอฮงอินได้เลยแหละ แต่ว่าเรื่องนี้เหมือนว่าพ่อจะไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ ท่านอยากให้เธอเนี่ยเรียนคณะแพทย์จะได้เหมือนตัวเองและก็พี่ชาย จากนั้นก็ไปกดดันลูกชายคนโตต่อ ว่าให้แต่งตัวให้เรียบร้อยจะได้สมกับการเป็นหมอ ซึ่งตอนนี้เขาเป็นหมอฝึกหัดและเลือกเฉพาะทาง โดยเขาเลือกลงศัลยศาสตร์ นางเอกก็พยายามพูดปลอบใจว่าเดี๋ยวค่อยคิดก็ได้ เพราะเธอไม่อยากกดดันลูกมากเกินไป สามีจึงไม่พอใจแล้วก็บ่นเธอใหญ่ที่เธอเนี่ยคอยให้ท้ายลูก อะไรนางเอกทำผิดนิดหน่อยนะคะ ก็โดนสามีเนี่ยด่าทอ ทางหมอซึงฮีก็ได้มาดูดวง ซึ่งคนดูดวงก็ทักว่าเธอเป็นผู้หญิงที่มากพรสวรรค์ แต่ดันอับโชคเรื่องผู้ชายอย่างน่าประหลาด ต้องพูดตามตรงและขอโทษด้วยนี่มันดวงเมียน้อยชัดๆ ถือว่าหมอดูคนนี้แม่นอยู่นะ เพราะยายเนี่ยกำลังเป็นเมียน้อยของสามีนางเอกของเรา วันพรุ่งนี้นะคะ สามีนางเอกจะต้องไปสัมมนาที่ยุโรป นางเอกจึงมาเตรียมของให้และเตรียมเช็ดแว่นกันแดด เพราะเธอรู้ว่าที่ยุโรปเนี่ยแดดแรงจะตาย ยังไงคุณก็จะต้องใส่ เธอได้เห็นว่าแว่นกันแดดของเขาเนี่ยทำไมมันเก่าจัง จึงบอกว่าสงสัยจะต้องซื้อใหม่ซะแล้ว จากนั้นเธอก็ได้ขยับตัวเข้าไปใกล้ๆเขา เพื่อบอกว่าคุณมานอนในห้องนี้เวลาที่กลับบ้านดึกหลังจากผ่าตัดเสร็จ จนกลายเป็นว่าเราแยกห้องกันนอนไปเลยไง พวกเราไม่ได้ปฏิบัติธรรมอยู่กันสักหน่อย เรายังหนุ่มยังสาวกันอยู่ด้วยซ้ำไม่แยกห้องกันนอนตั้งแต่ตอนนี้มันก็แปลกๆนี่นา เธอพยายามให้เขากลับไปนอนห้องใหญ่กับเธอได้แล้ว แต่เหมือนว่าเขาจะไม่สนใจและปฏิเสธทันที นางเอกก็ยังตื้อ พยายามจะชวนให้เขาเนี่ยกลับไปนอนห้องใหญ่ และก็ร่วมมีกิจกรรมอะไรด้วยกัน แต่เขากลับไม่สนใจและหาว่าเธอเนี่ยเป็นวัยทอง เธอจึงโกรธและพูดเพราะๆกับฉันบ้างมันจะตายหรือไง จากนั้นก็เดินเปิดประตูเชิดหนีออกไปเลย วันต่อมานะคะนางเอกก็ได้มาเลือกซื้อแว่นกันแดดให้กับสามีของตัวเอง จังหวะนั้นเธอก็เริ่มมีอาการตามัวแล้วก็เริ่มมึนหัว สุดท้ายเธอก็เป็นลมล้มลงหมดสติไป ทางด้านสามีของเธอนะคะ ก็มาเดินช้อปปิ้งกับคุณหมอซึงฮียายนั่นกำลังเลือกซื้อแว่นกันแดดให้เขาใหม่ ระหว่างที่เธอกำลังไปจ่ายตังค์นางเอกก็ได้โทรมาหาเขาบอกว่าฉันอยู่ที่โรงพยาบาล จู่ๆฉันก็เป็นลมไป หมอบอกตาของฉันดูเหมือนจะเป็นดีซาน ก็เลยขอตรวจค่าตับของฉันไปน่ะ เขาบอกให้ฉันติดต่อญาติแต่จองมินแกคงยุ่งอยู่กับงานที่โรงพยาบาล วันนี้แม่คุณก็ไปงานเลี้ยงรุ่น ส่วนคุณก็อยู่ที่สนามบินฉันจะทำยังไงดี เขาก็ถามว่าอาการของคุณตอนนี้หนักถึงขั้นที่ผมต้องยกเลิกการสัมมนาเลยไหม สามีภาษาอะไรเนี่ยจะไม่กลับไปดูแลภรรยาเลย แต่ยังกลับจะไปสัมมนากับเมียน้อย หมอก็ได้ตรวจเสร็จและเห็นว่าค่าตับของนางเอกเนี่ยสูง นั่นก็แปลว่าเธอเป็นตับอักเสบเฉียบพลัน หมอจึงให้เธอ admit อยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็ให้ติดต่อญาติเพื่อให้มาอยู่เป็นเพื่อน นางเอกก็ไม่รู้จะติดต่อใคร โทรหาแม่สามีก็ไม่ว่าง ตอนนี้เธออยู่ในห้องฉุกเฉินนั่นมันก็ทำให้เธอย้อนนึกไปเมื่อก่อน ที่เธอเป็น intern อยู่ในห้องฉุกเฉิน สมัยนั้นนะเธอน่ารักแล้วก็เก่งมาก จู่ๆท้องของเธอก็ได้ร้องและรู้สึกหิว เธอจึงจะลงไปหาอะไรทานก่อนแล้วค่อยกลับมาใหม่ แต่ว่าคนรอต่อคิวที่ลิฟต์นะคะ ก็เยอะมากๆ เธอจึงเลือกที่จะเดินไปทางบันไดหนีไฟ เธอก็บังเอิญเห็นคุณหมอคิมกับเด็กมัธยมกำลังทำอะไรกันก็ไม่รู้ แถมยังแอบทำลับๆล่อๆ เธอจึงเข้าไปโวยวายจะมาทำแบบนี้ที่นี่ไม่ได้นะ ยิ่งทำกับผู้เยาว์ด้วย แต่ความจริงแล้วหมอคิมกำลังยืนทำแผลให้กับเด็กมัธยมคนนั้นอยู่ต่างหาก เขาก็อธิบายว่าแกเนี่ยขับมอเตอร์ไซค์ตามพวกพี่ๆแถวบ้าน จนเกิดอุบัติเหตุขึ้นน่ะ แกจะกลับไปดื้อๆเพราะว่าไม่มีเงิน ผมก็เลยรั้งแกไว้แล้วก็รักษาให้ นางเอกก็เข้าใจแล้วก็รีบขอโทษเขาใหญ่ เขาก็ได้ถามว่าคุณมาทำอะไรที่โรงพยาบาล ซึ่งเธอก็บอกว่าฉันหมดสติไปตอนที่อยู่ที่ห้าง ก็เลยโดนหามมาที่ห้องฉุกเฉิน จะเรียกว่าความบังเอิญหรือเปล่านะ เพราะหมอคิมก็ดันมาเป็นหมอที่ตรวจดูแลรักษาเธออีก เขาก็ได้ถามว่าตามญาติมาหรือยัง เพราะค่าตับสูงขนาดนี้มันร้ายแรง นางเอกก็ไม่รู้ว่าจะตามใคร สุดท้ายแล้วก็จนหมดหนทาง เธอจึงโทรหาแม่ของตัวเองให้มาดูแล เพราะเธอจะต้องอยู่ admit ดูค่าตับและค่าดีซานว่ามันจะลดลงบ้างหรือเปล่า แม่ก็ได้ถามถึงสามีแกไปอยู่ที่ไหน ทำไมไม่เข้า admit ที่โรงพยาบาลที่สามีแกอยู่ ซึ่งเธอก็ได้บอกว่าเขาไปสัมมนาที่ยุโรป ส่วนลูกชายก็กำลังวุ่นอยู่กับที่โรงพยาบาล หนูเกรงใจลูกที่จะต้องให้แกสละเวลามากระทันหัน จะว่าไปยาบำรุงที่แม่ให้หนูมาแม่เอามาจากที่ไหนหรอ ท่านก็บอกว่าร้านขายยาในตลาด อย่าบอกว่านั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้แกค่าตับสูง ซึ่งนางเอกก็บอกว่าเหมือนน่าจะใช่ ถ้าทานอะไรผิดสำแดงทำให้ตับอักเสบเฉียบพลันได้ แม่ก็กระวนกระวายบอกว่าฉันน่าจะพาแกไปหาหมอแผนโบราณ ให้เป็นเรื่องเป็นราว และเขาจ่ายยาให้แก ไม่น่าไปหลงเชื่อร้านยาว่ายาพวกนั้นดี นางเอกก็พยายามปลอบใจว่าไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวหนูก็ดีขึ้นแล้ว แม่อย่าไปอาละวาดใส่เขาล่าอดทนเอาไว้ ทางด้านสามีของเธอนะคะ ก็ไปสัมมนาสุขใจกับเมียน้อย แถมยังไปซื้อกำไลข้อมือให้ของขวัญเธอด้วย ไม่เป็นห่วงเป็นใยนางเอกเลยสักนิด เห็นแล้วมันก็ขึ้นโมโหอ่ะสามสิบวันต่อมา อาการของนางเอกนะคะก็เริ่มทรุดลงเรื่อยๆหมอคิมจึงเรียกย่าของนางเอกนะคะมาฟังเนื่องจากวิธีรักษานางเอกนะคะคือต้องผ่าตัดปลูกถ่ายตับใหม่ซึ่งของนางเอกกับลูกชายอ่ะกรุ๊ปเลือดไม่ตรงกันไหนจะลูกสาวที่ยังเป็นผู้เยาว์ส่วนคุณแม่และคุณแม่สามีก็อายุเยอะแล้วคนที่จะสามารถช่วยเธอได้ก็มีเพียงแค่สามีแม่สามีก็ถามว่างั้นลูกชายของฉันต้องแบ่งตับให้เธอใช้งั้นหรอแบบนั้นไม่ได้หรอกจะมาผ่าตัดท้องคนที่แข็งแรงดีอยู่เพื่อเอาตับให้นางเนี่ยนะตอนนี้นางไม่ได้กำลังจะขาดใจตายสักหน่อยรอผู้บริจาคที่สมองตายไปก่อนดีกว่าโอเคไหมจากนั้นนะคะแม่สามีก็ทำแกล้งเป็นลมเพื่อที่จะได้เลิกคุยเรื่องนี้กันซะแม่นางเอกนะคะที่จับไตทันจึงเดินมาบ่นว่าเธอไม่ควรพูดแบบนั้นต่อหน้าคนป่วยถ้าลูกของเธออยู่ในสภาพแบบนี้บ้างลูกสาวของฉันคงให้เขาไปทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นตับหรือว่าถุงน้ำดีแต่ว่าแม่สามีก็ไม่สนใจและก็เถียงยกใหญ่จังหวะนั้นนะคะนางเอกที่ยืนอยู่หน้าประตูก็ได้ยินทุกอย่างท่านก็บ่นว่าแม่สามีจะพูดยังไงฉันไม่สนที่สำคัญกว่าเรื่องนั้นฉันรู้สึกว่าลูกเขยซอในใจดำเหลือเกินฉันอึดอัดใจมากก็จริงที่มีลูกเขยที่เย็นชาและก็จุกจิกแต่ก็เข้าใจได้ว่าเขาคงโตมาแบบถูกตามใจแต่ทั้งที่แม่ตัวเองพูดจาไปพ่อยต่อหน้าลูกๆตัวเองเขาก็ยังไม่ห้ามให้เป็นเรื่องเป็นราวเมียเขาหน้าตาเจ็บปวดขนาดนี้แล้วรับปากลอยๆมาก่อนก็ได้ว่าจะผ่าตัดก็ยังดีจากนั้นนะคะท่านก็มาอาละวาดที่ตลาดร้านที่เคยซื้อยาไปบำรุงให้กับลูกสาวที่แท้แล้วร้านนี้มันหลอกลวงเป็นสาเหตุที่ทำให้ลูกสาวแกนะค่าตับสูงและไม่สบายอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ตอนนี้จากนั้นแกก็ได้มาขอร้องคนที่ตลาดโดยให้เงินที่มีเพื่อขอให้ไปผูกถ่ายตับให้กับลูกสาวซึ่งหนุ่มที่คุณแม่มาขอร้องนะคะเป็นลูกพี่ลูกน้องมันก็เป็นการตัดสินใจที่ยากทางด้านหมอคิมนะคะที่เห็นนางเอกในหน้าตาดูเศร้าหมองเขาจึงพยายามมานั่งปลอบใจเธอเธอก็ได้เล่าว่าตอนฉันเป็น intern ฉันเห็นคนเป็นแม่ที่เพิ่งจะอายุสามสิบต้นๆเป็นมะเร็งและก็ตายไปบ่อยมากคงเป็นเพราะแบบนั้นพอฉันอายุเข้าย่างสี่สิบฉันเลยคิดว่าต่อให้ฉันเป็นโรคร้ายตอนนี้ก็ไม่มีอะไรเสียใจแล้วล่ะจะเกิดอะไรร้ายแรงขึ้นกับสามีหรือลูกฉันเมื่อฉันไม่อยู่แล้วฉันแค่กังวลก็เท่านั้นตอนฉันเป็น intern นะฉันก็อยากเป็นศัลยแพทย์มากเหมือนกันคงตอนที่ฉันฝึกงานการผ่าตัดแรกที่ฉันได้เข้าไปสังเกตการก็คือการผ่าตัดปลูกถ่ายตับใครมันจะคิดว่าฉันจะต้องมาผ่าตัดซะเองหมอคิมก็อยากให้กำลังใจก็เลยชวนเธอว่าอยากลองไปดูหน่อยไหมและเขาก็พาเธอเข้าไปดูในห้องการปลูกถ่ายตับโดยได้ถ่ายรูปคู่แล้วก็ถ่ายรูปเธอเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกเอาไว้ด้วยทางด้านลูกพี่ลูกน้องที่คุณแม่นางเอกนะคะไปขอร้องเขาก็ไม่ยอมมาหาที่โรงพยาบาลโดยให้ภรรยากับลูกเนี่ยมาแทนเพื่อมาบอกแม่ของนางเอกว่าเขาไม่สามารถช่วยได้นางเอกก็อาการทรุดลงเรื่อยๆเธอถึงขั้นหมดสติและต้องรีบเข้าห้องฉุกเฉินพอลูกๆก็ได้มาขอร้องพ่อพ่อช่วยบริจาคตับให้แม่หน่อยไม่ได้หรอลูกชายก็พูดเสริมว่าถ้าผมทำได้ผมทำไปแล้วเขาจึงไม่มีทางเลือกไปคุกเข่าขอร้องแม่ว่าให้เขาเนี่ยบริจาคตับให้กับนางเอกเถอะนะแม่ก็บ่นว่าแกเนี่ยมันโง่ฉันถึงห้ามแกตั้งแต่แรกไงฉันยังเสียดายรักแรกของแก แกดันคว้ายายกระจอกเนี่ยมาทำเมีย แล้วก็ตั้งท้องกับมันเนี่ยนะ กลายเป็นว่าแม่ลูกก็ได้ทะเลาะกันใหญ่ สุดท้ายนะคะเขาก็ได้ตัดสินใจจะมาเซ็นใบยินยอม ว่าจะช่วยปลูกถ่ายตับให้กับนางเอก แม่นางเอกรู้เรื่องก็ได้ขอบคุณเป็นอย่างมาก จังหวะที่เซ็นใบยินยอมนะคะ แม่สามีก็ยุ่งไม่เข้าเรื่องรีบวิ่งเข้ามาห้าม แล้วก็ฉีกใบยินยอมนั้นทิ้งกระจุยกระจาย นางเอกก็เดินมาเห็นเหตุการณ์นั้นทั้งหมด และแล้วก็เหมือนจะโชคดี มีคนบริจาคการถ่ายตับให้กับโรงพยาบาล หมอก็ได้เริ่มผ่าตัดปลูกถ่ายตับให้กับนางเอกแล้วนะคะ พอเธอฟื้นขึ้นมานะคะ ก็ได้เห็นสามีและลูกชายลูกสาว ที่มายืนให้กำลังใจอยู่ข้างเตียง เธอที่เห็นหน้าสามีนะคะ ก็อยากจะพูดอะไรกับเขาสักอย่าง เธอได้กระซิบข้างหูเขาอย่างเสียงดังว่าไอ้ชาติหมา เพราะเธอจำได้ว่าเขาเนี่ยมันเป็นลูกแง ไม่ยอมบริจาคตับให้กับเธอ การด่าสามีนะคะ ก็ทำให้รู้แล้วว่านางเอกเนี่ยแข็งแรงและก็ฟื้นตัว ถือว่าการผ่าตัดเป็นไปได้ด้วยดี นางเอกก็ได้หายดีและเตรียมตัวกลับบ้าน พอเธอมาถึงบ้านนะคะ แม่สามีก็ทำท่าเป็นดีใจ และก็เตรียมช่อดอกไม้ต้อนรับเธอกลับ ไหนจะจ้างคนมาทำความสะอาดบ้านไว้รอ ทุกคนต่างยังใช้นางเอกเหมือนเดิม ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารทำงานบ้านทำกับข้าว รวมถึงแม่สามีก็ยังใช้ให้เธอนะคะ คั้นน้ำผลไม้ นางเอกก็ยังเห็นว่าครอบครัวเนี่ยดูมีความสุขกันเหลือเกิน ไม่ได้มีใครช่วยชีวิตอะไรเธอเลยสักหน่อย เธอจึงรู้สึกโดดเดี่ยว และคิดว่าครอบครัวที่เคยสมบูรณ์แบบและสง่างาม แต่ว่าตอนนี้มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ เธอจึงตัดสินใจว่าฉันจะไม่ทนละวะ แล้วเธอก็ไปช้อปปิ้งกระจายคนเดียว รูดบัตรของสามีทุกร้าน ไม่ว่าจะเป็นช็อปแว่นตารองเท้าเสื้อผ้า ไหนจะกระเป๋าแบรนด์หรูๆที่แม่สามีชอบมาอวดเธอ เธอก็ได้ใช้บัตรรูดจ่ายจนหมด สามีที่เห็นว่าข้อความแจ้งเตือนว่ามีเงินออกจากบัญชี เขาจึงทักไปถามเธอว่าบัตรหายหรือเปล่าเพราะมีคนรูดบัตรไปเยอะ ซึ่งนางเอกก็บอกว่าฉันเป็นคนรูดเองนี่แหละ เขาจึงพยายามเข้าใจว่าหลังจากที่เธอผ่าตัดเสร็จ อาการและอารมณ์ของเธอน่ะอาจจะแปรปรวนได้ เขาจึงพยายามเข้าใจแล้วก็ไม่กล่าวโทษเธอเลย แต่แล้วเขาก็ไม่เห็นยอดเงินในบัญชีเนี่ยมันหักไปเยอะมาก จนเขาถึงกับต้องอุทานว่าบ้าหรือไงวะเนี่ย เขาถึงกับต้องรีบโทรหานางเอกกันเลยทีเดียว เพื่อถามว่าตอนนี้คุณอยู่ที่ไหน คุณซื้อของทั้งหมดนั่นเองเลยเหรอ ทำไมจู่ๆถึงอยากจะช้อปปิ้งขึ้นมา เธอก็ได้บอกว่าเพราะฉันคงรอดตายมามั้ง ฉันรู้สึกอยากทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อน ก็ฉันไม่ได้ทำมาตลอด ยี่สิบ ปีนี่นา ฉันได้แต่ใช้พวกกระเป๋าเสื้อโค้ทที่แม่คุณใช้จนเบื่อมาตลอด ฉันไม่เคยคิดจะซื้อเอง งานการฉันก็ไม่มีทรัพย์สินในชื่อฉันก็ไม่มี จะทำบัตรเครดิตสักใบก็ทำไม่ได้ ฉันก็เลยต้องพกบัตรของคุณไปไง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอางหรือเข้าร้านเสริมสวย ฉันไม่เคยใช้เงินแบบเชิดเชิดเพื่อตัวเองเลยสักครั้ง คุณหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำมีบ้านเป็นมรดกอีกต่างหาก ฉันว่าจะใช้ชีวิตแบบหน้าด้านๆและตามใจตัวเองสักหน่อย จากนี้ไปฉันจะใช้ชีวิตเอาตัวเองเป็นใหญ่ เพื่อนสาวที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่าเธอนี่มันแซ่บมาก ที่ผ่านมาแกซ่อนความปากแจ๋วนั่นไว้ตรงไหน แกมันต้องรู้จักใช้เงินให้เป็น ถ้าแกใช้ชีวิตโสดและเป็นหมอต่อไปชีวิตแกน่าจะดีกว่านี้เยอะ มีบ้านมีรถเป็นชื่อของตัวเอง นางเอกก็พูดสวนว่าฉันนึกว่าชีวิตฉันน่าจะ perfect ซะอีก พออยู่บ้านฉันอยู่ล่างสุดในห่วงโซ่อาหาร แต่พอออกไปข้างนอกฉันเป็นที่รู้จักในฐานะภรรยาหมอโรงพยาบาลมหาลัย เป็นแม่ของครอบครัวเศรษฐีที่มีลูกๆเรียนเก่ง ถึงตอนนี้ฉันจะเป็นแค่แม่บ้านแต่ฉันก็เคยรู้สึกว่าเหนือกว่าคนอื่นนะ เพราะเป็นชนชั้นสูงที่เรียนจบหมอ แต่พอรอดจากความตายมาได้ อะไรพวกนั้นมันไม่สำคัญเลยสักนิด ตกดึกนะคะนางเอกก็ได้แอบเข้ามาในห้องนอนของสามี เธอรู้สึกโกรธเขามากที่เขาไม่บริจาคตับให้กับเธอ แถมยังเป็นลูกแงเชื่อฟังแต่คุณแม่ เธออยากจะบีบคอเขาให้รู้แล้วรู้รอดไปซะ แต่เธอก็ไม่กล้าทำได้แค่ตบหน้าไปจังๆ เอาความโกรธทั้งหมดไว้ในมือแล้วก็ตบเข้าไปที่หน้าของเขาเต็มๆ สามีนี่ถึงกับสะดุ้งตื่น แล้วก็ถามว่านี่คุณตบแก้มผมหรอ ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ฉันอารมณ์ไม่ดี ตั้งแต่เกิดมาเพิ่งเคยโดนตบหน้าใช่ไหม ฉันก็รู้สึกเหมือนโดนตบหน้าโดยไม่ทันตั้งตัว พอโดนตบแล้วฉันก็ตาสว่างเลยล่ะ สามีก็พยายามเข้าใจและบอกว่ามันคงเกิดขึ้นได้ หลังจากผ่านความตายมาคุณอาจจะโกรธเคืองครอบครัวโดยที่ไม่มีสาเหตุ อาจจะรู้สึกอารมณ์แปรปรวน อยากจะช้อปปิ้งหรืออะไรพวกนั้น ผมจะเข้าใจทุกอย่าง จากนี้ไปคุณก็ทำใจให้สบายแล้วก็ห่วงเรื่องฟื้นตัวไปก็พอ ไม่ต้องห่วงเรื่องงานบ้านไปช้อปปิ้งบ้างให้พอใจ วันต่อมานางเอกก็เริ่มมาใช้ชีวิตของตัวเองดูบ้าง เธอไม่ได้ทำอาหารหรือว่าทำกับข้าวไว้รอ ไหนจะให้ลูกๆจัดการตัวเอง แล้วแม่สามีก็ให้ไปคั้นน้ำผลไม้เอาเองซะ จากนั้นเธอก็ได้มาหาแม่ที่บ้าน เพื่อมานั่งทานข้าวด้วยกัน แม่ก็บอกว่าแกต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีๆและใช้ชีวิตอย่างสนุกและมีความสุข นางเอกก็สงสัยว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะต้องทำยังไงให้มีความสุข แม่ก็บอกว่าความสุขมันจะไปยากอะไร ลองค้นหาสิ่งเล็กๆสิ สิ่งที่แกคิดว่าแกชอบที่สุด ฉันเห็นเวลาเรียนแกดูมีความสุขที่สุด นางเอกที่กลับมาที่บ้านและเห็นหนังสือของลูกชาย เป็นข้อสอบเสมือนจริงของแพทย์ประจำบ้าน นางเอกก็เลยลองอ่านและลองทำข้อสอบ นั่นมันก็ทำให้เธอรู้สึกสนุกแล้วก็ชอบขึ้นมา พอตกดึกนะคะ เธอก็มาดินเนอร์กับเพื่อนสนิทบนดาดฟ้า เพื่อนก็ได้ถามว่าถ้าสามีแกนะเต็มใจบริจาคตับให้เนี่ยตอนนี้แกจะเป็นแบบนี้ไหม นางเอกก็บอกว่าไม่มีทาง ถ้าเขาทำงั้นนะป่านนี้ฉันคงซาบซึ้งในพระคุณของเขาแล้วล่ะ แล้วฉันก็จะฝืนตัวเองเพื่อเป็นภรรยาที่แสนดียิ่งกว่านี้ซะอีก เพื่อนก็ได้บอกว่าพองี้แกน่าจะยกซอให้กับยายซึงฮีไปซะจบๆรักแรกของสามีแกไง ซีรีส์ก็ได้ย้อนตอนที่นางเอกนะคะ เรียนมหาลัย ตอนเรียนแพทย์ปีสองนะคะ ช่วงปิดเทอมฤดูหนาว นางเอกกับพวกรุ่นพี่นะคะ ได้ไปเที่ยวกันที่เขา ทุกคนตกลงกันว่าจะไปถึงหินโยก จังหวะที่นางเอกเดินนะคะ ก็ได้สะดุดล้มทำให้ข้อเท้าของเธอได้รับบาดเจ็บ นางเอกจึงต้องกลับไปที่พัก และไม่สามารถเดินต่อไปได้ ซอที่เห็นแบบนั้นนะคะ ก็ได้อาสาพาเธอกลับ เขาได้พยุงเธอกลับมาที่พัก ไม่รู้อีท่าไหนป้าเจ้าของบ้านเนี่ยก็เปิดฮีเตอร์ในห้องเนี่ยเดือดปุดๆ ซอได้มาดูแลและประคบข้อเท้าให้กับนางเอก หน้าของทั้งสองคนเนี่ยก็ใกล้กันมาก บรรยากาศความร้อนเนี่ยก็สู้ซ่าสู้ซ่า นั่นมันก็ทำให้ทั้งหน้าเธอและเขาเนี่ยต่างแดงกันไปหมด สุดท้ายซอก็อดใจไม่ไหวเข้าไปจูบเธอ และแล้วสองคนนี้ก็ได้มีอะไรกันในที่สุด กลายเป็นว่านางเอกของเราก็ได้ตั้งท้อง และก็ได้พยุงท้องเนี่ยไปเรียนแบบนั้นเลย พอซึงฮีรักแรกได้มาเห็น เธอก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก ได้เอาหนังสือเนี่ยทุบตีซออย่างหนัก เพราะซอกับซึงฮีเนี่ยเป็นรักแรกของกันและกัน และเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองคนเนี่ยกำลังไปได้ด้วยดี แต่สุดท้ายเนี่ยซอมาเปลี่ยนใจมาชอบนางเอก และก็มาทำนางเอกท้องซะงั้น ภาพก็ตัดมาที่เพื่อนนางเอกนะคะ ได้มาพูดกับนางเอกว่าพอมาคิดดูแล้วซออินโฮเนี่ยมันสารเลวจริงๆ นอกใจซึงฮีแล้วก็มาหาแก นางเอกก็ได้บอกว่าตอนนั้นฉันยังเด็กฉันเนี่ยยังไม่รู้อะไรสามีฉันเนี่ยมันเป็นไอชาติหมาเลยล่ะส่วนฉันก็เป็นชาติหมาตัวแม่เหมือนกันที่ไปแย่งเขามาก่อนเพื่อนก็บอกว่าแต่ยังไงก็เถอะสามีแกรับปากว่าจะรับผิดชอบแกกับลูกแล้วก็แต่งงานกับแกนี่นาตอนนั้นเขาก็ยังน่าชื่นชมอยู่นะตอนนั้นแม่สามีแกได้อาละวาดแทบตายดูจากที่ไม่มีใครวิ่งหนีและเรียนจบหมอกันมาได้ทั้งสามคนแปลว่าพวกแกก็โหดจัดใช้ได้หลังจากที่ซึงฮีเรียนคณะแพทย์จบนางก็ไปเรียนต่อเฉพาะทางที่อเมริกาแล้วก็ตัดขาดการติดต่อกับเพื่อนๆมีข่าวหรือว่านางหย่าแล้วบ้างมีข่าวหรือว่ามีลูกแล้วบ้างนางเอกก็ได้ขอคำแนะนำจากเพื่อนสาวฉันว่าจะขอเป็นเจ้าของร่วมบ้านกับสามีเพื่อนก็แนะนำว่าต้องทำแบบนั้นแน่ลุยเลยภาพก็ตัดมาที่ซึงฮีได้มากินข้าวกับสามีนางเอกนะคะเพราะว่าตอนนี้นางเอกไม่ได้ทำอาหารดีๆให้เขาทานแล้วเขาจึงต้องมาหาอาหารทานนอกบ้านวันต่อมานางเอกก็ได้มาหาสามีที่โรงพยาบาลเธอได้มาบอกว่าบ้านของเราฉันอยากให้เป็นเจ้าของร่วมกันฉันสงสัยมาตลอดเลยล่ะทำไมสิ่งที่อยู่ในชื่อของฉันเนี่ยมีแค่อย่างเดียวคือโทรศัพท์บ้านอื่นเขาเป็นแบบนี้กันไหมเนี่ยฉันอยากรู้นะแต่ไม่กล้าถามเพราะว่าอายฉันจะรอคำตอบคุณตอนกลับบ้านกันแล้วกันตอนนั้นนะคะนางเอกก็บังเอิญมาเจอกับหมอคิมทั้งสองคนจึงออกมานั่งดื่มกาแฟแล้วหมอคิมก็ได้ส่งรูปที่ถ่ายเธอในห้องผ่าตัดส่งให้กับเธอเป็นที่ระลึกเพราะคิดว่าเธอน่าจะอยากดูมันแถมยังถามนางเอกอีกว่าไม่คิดจะกลับมาทำงานหรอเพราะเห็นว่าเธอดูเหมือนจะชอบอาชีพหมอมากนางเอกจึงลองกลับมาคิดที่บ้านและก็เอาข้าวของหนังสือเมื่อก่อนเนี่ยมาลองเปิดดูสามีก็ได้มาปรึกษาคุณแม่เรื่องที่นางเอกเนี่ยจะขอมีชื่อเป็นเจ้าของร่วมท่านก็ไม่ยอมแล้วก็ถามว่าเมียแกในสติป่วยหรือเปล่าพอป่วยแล้วก็สมองกลับเลยมั้งยังไงฉันก็ไม่ยอมให้เมียแกนะมีชื่อในเจ้าของร่วมเขาจึงมาคุยกับนางเอกว่ามันน่าจะยากหน่อยนะผมลองปรึกษาคุณแม่แล้วแต่คุณแม่ก็ไม่ยอมนางเอกก็พยายามเข้าใจและก็ถามว่าฉันกลับไปเป็นแพทย์ประจำบ้านดีไหมหลังจากที่จองมินเกิดอุบัติเหตุฉันก็เลยเลิกเรียนต่อเฉพาะทางช่วงนี้ฉันรู้สึกเสียดายมากที่ล้มเลิกไปตอนนั้นฉันเลยคิดว่าฉันอยากจะเริ่มต้นใหม่สามีก็หัวเราะแล้วถามว่าจะมาเป็นแพทย์ประจำบ้านอะไรอายุป่านนี้ระหว่างที่นางเอกมากินข้าวกับแม่สามีนะคะท่านก็ได้ถามว่าเธออยากเพิ่มชื่อของเธอเป็นเจ้าของร่วมบ้านใช่ไหมซึ่งฉันบอกลูกชายเองนี่แหละว่าไม่ได้ทรัพย์สินควรเป็นสิ่งที่ตกทอดจากลูกชายสู่ลูกชายสิสุดท้ายแล้วทรัพย์สินของตระกูลเราก็จะเป็นของจองมินแถมยังยื่นกุญแจรถบอกว่าให้เธอเอารถคันนี้ไปใช้ซะซึ่งนางเอกก็ปฏิเสธบอกว่าฉันเข้าใจสิ่งที่คุณแม่พูดชัดเจนจากนั้นนางเอกก็ได้มาที่ร้านหนังสือเพื่อหาหนังสือเตรียมสอบแพทย์ประจำบ้านเธอตั้งใจอ่านหนังสือมากเพราะอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันสอบเธอได้อ่านหนังสืออย่างหนักและก็ลองแก้โจทย์เก่าๆจนสุดท้ายก็ถึงวันสอบจริงนางเอกได้ตั้งใจทำข้อสอบเป็นอย่างมากผลคะแนนก็ได้ออกมานะคะนางเอกก็ได้โทรไปถามคะแนนการสอบซึ่งคะแนนเต็มห้าสิบคะแนนนะคะนางเอกของเราทำได้สี่สิบเก้าคะแนนเรียกได้ว่านางเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่เรียนเก่งสุดๆนั่นก็หมายความว่าเธอสอบแพทย์ประจำบ้านผ่านเรียบร้อยซึ่งปีนี้นะคะลูกชายของเธอก็สอบเหมือนกันเขาได้คะแนนแค่สี่สิบห้าคะแนนไม่เหมือนกับแม่ของตัวเองที่ได้ตั้งสี่ สิบเก้า นางเอกนะคะก็ได้เปลี่ยนลุคตัวเองใหม่เป็นสาวผมสั้นสุดจี๊ดเธอได้มากรอกใบสมัครที่โรงพยาบาลมาเป็นแพทย์ resident ในแผนกเดียวกับซึงฮีทุกคนก็ต่างชื่นชมที่เธอเรียนเก่งและได้ใบคะแนนสอบวิชาชีพสูงแต่ว่าอายุของเธอเนี่ยมันก็เยอะแล้วทุกคนก็ต่างกังวลเรื่องนี้กันอย่างมากซึงฮีที่รู้เรื่องนะคะก็รีบโทรไปหาหมอซอว่าภรรยาของคุณเนี่ยมันเป็นอะไรอาจารย์หมอเนี่ยเอาใบสมัครมาให้ฉันดูตอนนี้ภรรยาของคุณกำลังเข้าไปสัมภาษณ์จะมาเป็นแพทย์ฝึกหัดประจำบ้านของโรงพยาบาลแถมเธอยังทำคะแนนสอบได้ตั้งสี่สิบเก้าเต็มห้าสิบหมอซอที่ได้ยินแบบนั้นก็ตกใจเป็นอย่างมากไม่คิดว่าภรรยาของตัวเองจะเอาจริงแถมพูดดูถูกภรรยาไว้ซะเยอะทุกคนจึงถามว่าคุณเคยผ่านการปลูกถ่ายตับมาใช่ไหมตอนนี้กำลังกินยาและรักษาตัวคุณอาจจะไม่ได้ลำบากอะไรมากในการใช้ชีวิตประจำวันแต่ระหว่างการฝึกอบรมจำเป็นต้องใช้พลังงานทั้งทางจิตใจและก็ร่างกายเยอะมากตอนนี้คุณน่าจะทานยากดภูมิคุ้มกันอยู่ถ้าติดเชื้อที่โรงพยาบาลขึ้นมาจะทำยังไงไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าชีวิตนะอีกอย่างคุณค่อนข้างอายุไม่น้อยขอเรียนตามตรงการรักษาความสัมพันธ์อันดีกับเพื่อนต่างวัยมันก็คงจะไม่ง่ายภาพก็ได้ตัดมาที่สัมภาษณ์เสร็จเรียบร้อยนางเอกก็ได้กลับมาทำอาหารต่อที่บ้านจังหวะนั้นนะคะก็มีคนโทรมาแจ้งผลการสัมภาษณ์ว่าเธอจะผ่านไหมสุดท้ายนางเอกก็ได้รับแจ้งว่าเธอไม่ผ่านการสัมภาษณ์ลูกชายที่รู้เรื่องก็เลยมาปลอบใจแม่ว่าลองสมัครโรงพยาบาลที่เล็กกว่านี้ดูสิไปทำที่อื่นก็ได้นี่ทำไมมานั่งหน้าหงอยแบบนี้ล่ะแม่ก็ได้บอกว่าความล้มเหลวมันเจ็บปวดเป็นธรรมดานี่นาทางด้านสามีนะคะที่รู้ว่านางเอกเนี่ยไม่ผ่านการสัมภาษณ์เขาก็ได้มาดีใจอยู่ในห้องคนเดียวเปิดเพลงแล้วก็สนุกสนานดีใจที่ภรรยาของตัวเองเนี่ยไม่ผ่านสัมภาษณ์และไม่ได้ทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกันไม่งั้นนั้นเรื่องที่เขามีเมียน้อยก็คงโดนจับได้ภาพก็ตัดมาที่ตอนเช้านะคะเขาได้มาทำงานตามปกติแต่แล้วมันก็มีอะไรแปลกๆเพราะเขาได้เห็นภรรยาของตัวเองนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลใส่ชุดแพทย์ประจำบ้านและกำลังยืนคุยอยู่กับซึงฮีไงจู่ๆนางเอกถึงได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลนี้ได้ล่ะเรื่องมันจะน่าสนุกขึ้นแล้วสินะนางเอกได้เข้ามาทำงานที่โรงพยาบาลเดียวกับสามีที่มีเมียน้อยทำงานอยู่ที่นั่นด้วยแบบนี้เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไรต่อไปเราต้องไปรับฟังกันต่อใน อี พี หน้านะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะไปเราบ๊ายบาย